ผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับรายการของผมนะครับ DGM Gamer นะครับผม ขออนุญาตเช็ดจอแป๊บ อันนี้เราก็อยู่กับเกม The King of Pirates นะครับผมหรือว่าเกมราชันโจรสลัดนั่นเองนะครับ เป็นเกมที่มีผู้เล่นพอสมควรนะครับผม part ที่2แล้วใช่ไหมครับ part แรกวะ จำได้ว่าผมเคยลงไปแล้วนะรอบหนึ่งใช่ไหม หรือเปล่าหรือยังไม่ได้ลงหรืออะไรเดี๋ยวค่อยกลับไปดูนะครับ แต่เกมนี้ก็สนุกนะครับผมเชื่อผม ขออนุญาตกดรับรางวัล เยอะเลยแหละไม่นิดอะ ครับ นี่ก็ใกล้จะ2 โมงแล้วเนี่ย วันนี้เอาไงดีอะเล่นอะไรกันดี ระดับแรกแนะนำทีมกันครับเนี่ยครับ ตัวเพิ่มครับอีวานครอฟหญิงนะครับผม skill ก็ตามนี้เลยครับตีปกตินะครับ โจมตีปกติครับโจมตีใส่เป้าหมายเพิ่มขึ้น 10% เมื่อฮิวนะครับผม และถ้าบวก1เมื่อไหร่โทรศัพท์ตั้งต้น15 skill กัปตันนะครับผมเลเวล2แต่ว่าเราไม่สามารถบวก1ได้ครับเพราะว่าการ์ดแบบนี้มันโหดมากเลยครับ ดูดิครับมันต้องใช้ตัวมันอีกใบหนึ่งครับเพื่อเป็นการอัพการ์ด1นะเนี่ย ขนาดโนดขาวบวก2ถึงต้องใช้อันนี้ว่ามึงบวก1ให้กูหน่อยไม่ได้หรอแล้วซันจิผมเอาเข้าเพราะว่าผมอยากได้ซันจิการ์ดทองนะครับผมก็เลยเอาเข้าทีมนะ โอเค อัพขั้นซะเลย ระดับแรกเดี๋ยววันนี้เราจะมาย่อยการ์ดกันนะครับ ย่อยการ์ดบาร์กี้แม่งได้ของกากแน่เลยไม่รู้อะย่อยเล่นๆย่อยการ์ดโชว์ การ์ดย่อยการ์ดโชว์ ขออยากหาประเภทหมัดหน่อยวะ นี่ประเภทนักดาบ มันมีแต่นักดาบวะ ซัด นี่ใช่ไหมประเภทหมัดโอ เค เดี๋ยวดิเยอะๆ ขออีก2ตัว1เร็วๆอีกตัวเดียวอีกตัวเดียว เฮียคอยพ้องตาลิบินเรามาดิ เอ้า โอ้ขอโทษด้วยนะครับผม ขอขายการ์ดทั้งหมดครับยกเว้นไอเคีย2ตัวนี้ อุณหภูมิแบตเตอรี่ เกินแล้วนะครับผมก็กดเลื่อนปลุกไปนะครับ เรามา cast ก่อนครับ ผมสนใจการ cast เกมมากกว่าครับ ปึ๊บ กดเลิกเลยสัตว์ เลิกปลุกกู ไม่ใช่นาฬิกา อันนี้2 นาทีกว่าแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาการ์ดอีกตัวแล้วเราค่อยอันนี้กันได้ โอเคได้มาแล้ว กดออกนะครับ ไปที่อัพขั้น แล้วกดอัพ โอเคครับ เฮียมึงอย่าอัพกันเองดิวะ สัตว์ งั้นก็ต้องล็อกการ์ดใบนี้ไว้ก่อนนะครับ จากนั้นบักกี้จะใช้ไอเฮียนั่นอัพนะครับผม ครับ <coughs> เดี๋ยววันนี้เราก็จะแนะนำการ์ดทั้งหมดนะครับ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ ว่าการ์ดทั้งหมดใน เกมนี้มันมีการ์ดอะไรมั่งนะครับ การ์ดบางตัวมันก็ยังไม่มีในสมุดเล่มครับ แต่ว่ามันมีในเกมจริงๆครับ เช่นผู้เฒ่า B ผู้เฒ่า C อะครับ ผู้เฒ่า D ผู้เฒ่า C เอ้ยผู้เฒ่า D นี่น่าจะมีใช่ไหม แต่ผู้เฒ่า A มันก็ไม่มีอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกันนะครับ แต่ขออนุญาตแป๊บ เอาการ์ดก่อน <coughs> ตอนก่อนอื่นครับต้องปลดล็อก โอเค พลโทยามาคาจินะครับ อัพบักกี้การ์ดม่วง นี่ไงบักกี้การ์ดม่วง ย่อยทิ้งได้การ์ดอะไรวะ เสร็จดีๆนะเว้ย เดี๋ยวเว้ย โอ้โซโลเอง อีสัตว์ การ์ดในนี้ผมอยากได้ตัวไหนดีวะ เอาตัวไหนดีอะท่านผู้ชมช่วยเลือกหน่อย ใครอยากให้ผมเอาตัวไหนก็เนี่ยระหว่าง4ตัวเนี้ย เอ้ย7ตัวสิ บากี้ อารอน จาบรา สโมเกอร์ พลเรือโท ยามาคาจิ คาร์บอนเน่ เบส แล้วก็โดฟามิงโกนะครับ แต่ผมค่อนข้างหวังในตัวโดฟามิงโกไว้ พอสมควรนะครับผม แต่ก็ช่วย request เข้ามาได้เลยครับผม ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ